สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Princess Connect Re Dive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เนี่ย เราก็จะมาเปิดกาชากับเกมนี้กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งตู้ตัวละครใหม่ที่มึงเข้ามาเนี่ย เป็นตู้ตัวละครของเมกุมินนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแปลไทยแล้วมันเป็นมุอิมินะฮะ ผมก็งงเหมือนกัน นี่ลองอ่านลองอ่านดู เมกูมิ เออไม่ใช่เมกูมินนะครับ เป็นเมกูมิ อ่านว่าเมกุมิ แต่แปลไทยมันกลับแปลเป็นมุอิมิ อีหยังวะ ฮะ อีหยังวะ งงมากเลยนะฮะ ผมยังไม่รู้นะว่าว่าหลังตู้สามดาวมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะ อ่าฮะ โอเค หลังตู้มีคริสติน่าจำไว้นะฮะ คริสติน่า มันมีหลังตู้ตัวนี้ ถ้าออกหลุด rate ขอคริสติน่า ผมอยากได้เธอมากคริสติน่า เมกุมิก็อยากได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะฮะ แหม งั้นเรามาก่อนที่จะไปเปิดกันเนี่ย เราเปิดตัวฟรีกันก่อนเลยนะครับผม โอเค ไป เปิดงานด้วยตัวฟรี โอ้โห ผมรู้สึกเหมือนเห็นภาพ ภาพพนักงานกิลที่ถือที่ถือใบสีเงินอยู่ มันหลอนเหลือเกินนะฮะ อ่ะ งั้นเราจะต่อไปเราก็จะมาเปิดรอบสิบฟรีสิบครั้งฟรีนะครับผม ถ้าสมมุติเราเปิดครั้งนี้แล้วมันไม่ได้ผมจะลองสูตรเดิมนะครับผม นั่นก็คือสูตรออกเกมเข้าใหม่นะฮะ งั้นเราจะมาเปิดกาชากันเลยนะครับผม ไป let's go นะฮะ เฮ้ย เชี่ย เอาจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย รอบฟรีสิบรอบแรกฮัลโหล
おめでとうございます。
จริงปะเนี่ย ได้จริงเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย ได้ใคร สามรอนเกมที่ผมยังไม่ได้คริสติน่า มุอิมิ แล้วก็ใครอีกสองตัวนะฮะ ที่ผมยังไม่ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าได้ตัวอะไรนะฮะ งั้นเรามาดูก่อนว่าได้ตัวอะไร ขอ ขอดีๆ นะ ขอดีๆ ใช่ไหมเช็ดเย้
今の私は
เฮ้ย
お前の味方だ。
โอ้จริงปะเนี่ย
ここは私に任せとけ。
เฮ้ย ไม่ต้องพูดแบบทำเพลงนะครับผม เมกุมิก็อยู่ใน เอ ดี ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ อีหยังวะ เชี่ยอะไรเนี่ย What the fuck สิบรอบแรกก็เอาเลยเหรอ โอ้โห แต่นี่คือเป้าหมายแรกของเรานะครับผม เป้าหมายแรกเราได้ไปแล้วนะครับ ก็คือเมกุมิ แต่เราไปเราจะไปต่อเป้าหมายต่อไปกันเลยนะครับผม นั่นก็คือคริสติน่า คริสติน่า ฉันขอร้องล่ะ เธอออกมาให้ฉันหน่อยนะ อยากได้จริงๆ ไม่อยากเกลือแล้วนะ ไป โอ้โห ลุกอีกแล้วเหรอ เอาจริงไหมเนี่ย เฮ้ย กี่ตัว หนึ่ง สอง สองตัวซ้ำตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยทำไมอยู่ดี Princess Connect re dive ก็ให้ตัวละครสามดาวผมดีขนาดนี้เนี่ยจะมาง้อผมเหรอหลังจากที่ผมเกลือมาตั้งหลายหลายเดือนเนี่ย เกลือมาหลายเดือนแล้วอยู่ดีก็จะมาง้อเฉยเลย โนโซมินะฮะโอเคได้เศษเทพธิดานะครับผมไม่เป็นไรนะฮะ โอเคอีกตัวหนึ่งนะสามดาว โอเคอากิโนะนะครับผม เฮ้ยทำไม rate ดีอะ rate ดีจริงนะเนี่ย โอ้ว้าวไม่เกลือเลย ไปต่อนะครับผมผมไม่ใช้สูตรแล้วถ้าถ้ามันจะดีขนาดนี้ไม่ใช้สูตรไม่ใช้สูตรเลยดีกว่านะฮะไปรอบสุดท้ายนะครับผมหวังว่าคริสติน่าจะออกรอบนี้นะฮะ อ่ะไม่ออกนะครับผม คือถ้าได้คริสติน่าแล้วก็เมกุมิเนี่ย ผมบอกเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว พี่อะไอสัตว์เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เหี้ย อะไรของมึงเดี๋ยวก่อน อะไรอะ ทำไมฮะจะมาง้อเหรอมางอที่ผมเกลือมาหลายเดือนใช่ไหม โอ้ย ผมเสียงดังไม่ได้นะครับผมเพราะพ่อแม่ผมนอนอยู่นะฮะให้ตายเถอะ ให้มันได้อย่างนี้สิเมกุมินะฮะ เออ โอเคนะครับผมโมนิก้า อะไรอ่ะดวงดีอ่ะอะไรคือดวงดีขนาดนี้อ่ะ What the fuck เชี่ย ดวงดีจริง เฮ้ยพินเฟสครั้งนี้ไม่เกลือว่ะ เอาเรื่องอยู่นะ เชี่ย ผมยังไม่ได้อ่าน skill เธอเลยนะครับผมอ่าน skill แป๊บหนึ่งนะครับผม Union Burst ทำไม่ได้ทำ damage กายภาพสูงสุดแก่ศัตรูตัวหน้าหนึ่งตนนะครับผมและสวมใส่ ดาบสะบั้นหอคอยสรุสวรรค์จนกว่า ที พี จะหมดก็คือเหมือน buff พลังแอคโจมตีให้ตัวเองนะ ก็ตีสองหมื่นแปดใส่ตัวเดียวแล้วก็เปลี่ยนดาบนะฮะ skill อ่ะทำ damage กายภาพเล็กน้อยใส่ศัตรูในระยะด้านหน้าทั้งหมดนะครับผมและทำให้ติดสถานะ stun และ กระเด็นเล็กน้อยอ่ะ damage กายภาพ หนึ่งพันแปดร้อย ใส่ศัตรูด้วยขอบเขตการฟันใส่ ใช้ลูกเตะสร้างความ เสียหาย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ในศัตรูขอบเขตทำให้ศัตรูตัวเคลื่อนไหวไม่ได้ชั่วขณะอืม ลดพลังป้องกันกายภาพศัตรูในระยะด้านหน้าทั้งหมดเล็กน้อยนะครับผมนั่นคือลด สี่สิบหก หน่วยนะฮะอ่ะ Extra Skill เมื่อเราต่อสู้พลังโจมตีกายภาพของตนเพิ่มขึ้นปานกลางเพิ่มขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย เป็นตัวละคร damage เดี่ยวที่ตีแรงมากนะครับผมแล้วก็เป็นสาย support ทีมด้วยในการ stun ศัตรูแล้วก็ debuff ศัตรูนะฮะ โอเคนะครับผมแหม ได้มาทำยังไงเหรอปั้นสิ ปั้นสิตัวนี้ขนาดนี้ไม่ปั้นยังไงเหรอโอ้โห คนมันจะดวงดีก็วันนี้แหละครับผม คิดไม่ถึงจริงๆว่าวันจะมันจะมีวันนี้กับผม ใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้ว่าวันนี้จะมาหาผม วันที่ดีขนาดนี้ โอ้โห วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆนะฮะ ไม่เกลือว่ะ yes โอ้ยน้ำตาจะไหลทั้งสองตัว แต่คริสติน่า คริสติน่า อยากได้อะ คือถ้าผมได้คริสติน่านะ สงครามกิลผมบอกเลยว่าผมจะช่วยกิลผมได้เยอะมากเลยอะ อัพได้ถึงเท่าไหร่เอ่ย เราจะมาดูกันดีกว่านะฮะ ไอ้นั่นตัวนี้ก็เป็นตัวตีบอสชั้นนำเลยนะฮะ จริง อันนี้คือตัวตีบอสชั้นนำ น่าจะ rank แปดปะ ผมว่าน่าจะ rank แปดนะครับสูงสุด น่าจะปั้นเก้าไม่ได้ ของไม่พอนะฮะ นี่ไง ไม่พอจริงด้วย ผมขาดเท่าไหร่อ่ะ เก้าอันอ่ะไม่เป็นไร มาหาเลยดีกว่า อันที่ออกบ่อยๆก็ต้องอยู่ชั้นกลางๆประมาณนี้นะครับผม ถ้าไปชั้นสูงๆมันจะไม่ออก ใช้เพชรไปเลยก็ได้ ไป อีกสักที แต่เอาจริงๆควรใช้เพชรกับสงครามกิวมากกว่านะ เพราะว่ามันบังคับให้ใช้ stamina อ่ะ อีกสักทีได้ไหม น่าจะออกนะครั้งนี้ โอ้โห ดวงแย่ว่ะ ไม่ได้แล้ว ไม่ ไม่ ไม่ใช่แล้วนะฮะ ไม่ ไม่ ไม่งั้นแทงกันไปนะครับผม อัพ skill โอ้โห เมกุมิ ทำไมแปลไทยเป็นมุอิมิวะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างคลิปหน่อยนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าทำไมการแปลไทยมันถึงเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับผม guild house เลย
長く眠っている間に随分と世界は変わったようじゃな。
เมนู ตัวละคร แป๊บหนึ่งนะฮะอ่า ของขวัญ โอ้ผมไม่ได้ให้ใครเลยนะ เอา อ่ะ งั้นเอา อีโอเซนเซออกก่อนแล้วกัน ตั้งสองพันสาม โอ้โห อีโอเซนเซ แล้วก็เอามุอิมิ ไม่ใช่มุอิมิ เมกุมินะฮะ โอเค ของขวัญยัดเลยนะครับผม ได้ใช้แน่นอนนะฮะ ไปยาวๆ เออ แล้วเราไปดูเรื่องของเธอด้วยดีกว่านะครับผม น่าจะดีๆ feeling good อยู่นิดนึงนะฮะ จะติดลิขสิทธิ์ไหมวะ ไม่น่าติดนะ ผมว่า อ่ะกดไม่โดน เรียบร้อยนะยาเต็มแล้ว อ่ะเนื้อเรื่องนะฮะ ตัวละคร อ่า อยู่ไหนเอ่ย เอาไม่มีเหรอ เดี๋ยวนะ ต้องมีสิ นี่ไง อ่ะ ในเรื่องหลักรับชมบทที่สิบตอนหก โอ้โหผมยังไม่ได้ดูในเรื่องหลักเหรอ ก็เลยยังไม่ อ่าในเรื่องสิบ ตอนหกก็คือบทที่สิบเหรอ ผมน่าจะมีเพชรไปเปิดกาชาได้เพิ่มแล้วแหละ เอาจริงๆนะ อ่ะ
え、
ชิซึรุขอเปลี่ยนก่อนนะครับผม
この衣装似合ってる？弟くん、バレンタインは知ってる？
อ่า
大好きな人にチョコレートをあげる日なんだよ。
เอาเนี่ยออกแล้วก็
お姉ちゃんの愛、受け止めて。チョコはいくつもらえたのか。
มา
もう逃げも隠れもしないぞ。どんなに傷ついても最後まで戦ってやる。
งั้นก็ขอจบภาพไปด้วยอาร์ตของมุอิมินะครับผม
そう決めたんだ。
หรือชื่อญี่ปุ่นก็คือ เมกูมินะฮะ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ